สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits นะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากคลิปก่อนนะ ที่ผมเล่น Blox Fruits นะ จากที่ FC มาช่วยผมฟาร์มนะ กลายเป็น FC นะ อะไรวะเดี๋ยวพูดผิด จากที่ FC มาช่วยผมฟาร์ม กลายเป็นผมฟาร์มช่วย FC นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาสุ่มผลกันก่อนนะ ค่อยไปฟาร์มนะ โอเค ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษด้วยนะครับ โอเค ก็อะไรนะ โอ้ FC ผมมีผลเสียง แต่จริงๆแล้วคุณโดน FC ผมหลอกครับ เดี๋ยวคอยดูนะ FC จะพิมพ์มาว่าหยอกเล่นครับในกระเป๋า หรือเปล่าจำไม่ได้ โอเคนะหยอกในกระเป๋านะครับ โอเคก็พิมพ์ว่าโอเคไปเลยเดี๋ยวผมก็เก็บผลแป๊บ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ผู้เล่นใหม่กันนะครับ โอเค ไหนนะเฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหแต่งตัวโคตรเท่ซะด้วย นี่เอาไปเฮ้ย FC ผมสุ่มได้ผลนี้หรือเปล่าไม่รู้อะโอ้โหผมจะตีลิงแต่ตีผิดนะโอ้ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ โอเค ขอโทษนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มเวลกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนที่ผมเดินตอนที่ผมขับเรือมาเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่า ผมมีกลุ่มโจรสลัดนะ ซึ่งผมก็เป็นหัวหน้ากลุ่มนะ แล้วกลุ่มก็โคตรกากเลยนะครับ โอเค เฮ้ย นี่ไง คนนี้ที่ผมให้ผล กินผลและ เพราะว่าผลนก พอใช้มันจะพอถือใช้ skill มันจะมีปีกนะ โอเค เดี๋ยวใครวะเนี่ย โอเค เราไปต่อดีกว่าครับ ไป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 โอเค ไปเลยครับ ไปเลย ตอนนี้เรามุ่งหน้านะ นี่ครับคุณจะสลับผมนะ ค่าหัวรวมก็แค่3 ล้านนะ ก็กากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เชิญ น้อง FC นะ เข้ามาในกลุ่มนะ โอเค เดี๋ยว ฉันไปเรื่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไม่รีรอไม่รอช้าขอตัดไปตอนถึงเลยละกันบาย โอเคครับตอนนี้ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมก็มาตีบอสอะไรนะดูฟลามิงโก้ก่อนนะ เพื่อผมจะได้ ผ้าคลุมนะ โอเคปึ๊บปึ๊บโจมตีไปเลยปึ๊บ นี่นะ ผมลืมบอกไป ผมเลเวลขึ้นแบบ500แล้วนะเพราะว่าเพื่อนผมมาช่วยฟาร์มนะ โอเค ซึ่ง ผมก็ตีไปเลยปึ๊บ โอเค ได้แล้ว ไม่ drop เฉย เมื่อกี้ ทุกคนน่าจะเห็นนะก็คือ FC ของผมนะพิมพ์ว่ามี ซึ่งก็คือ แปลว่า ตอนนั้นมันมีคน พิมพ์อยู่ว่ามีคนไทยไหม แล้วFC ก็บอกพิมพ์ว่ามีนะโอเค ผมก็มาช่วยฟาร์มไปเลยนะโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ช่วยฟาร์มมา นานแล้วนะไม่นานหรอกแค่30เอง นะ30เท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอเคซึ่ง ผมก็ตีไปเลยช่วยฟาร์มไปเลยครับ โอเคซึ่ง FC ก็เวลเด้งแล้วนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายมา8นาทีซึ่งตอนนี้คลิปจริงนะมัน แค่5นาทีนะเพราะว่า ผม คูณ2นะมันก็จะเร็วๆผมก็เลยไม่ต้องเสียเวลาทำเท่าไหร่ นะครับโอเคก็ช่วยฟาร์มไปเลย ตึ๊บตึ๊บโจมตีนะครับโอเคจังหวะนี้ โอ้โหใกล้แตกแล้วก็ปล่อยให้ FC ฆ่าเองนะครับ แล้วก็ทำการตีโจมตีไปนะครับแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ โจมตีใส่ skill 1 skill 2แล้วก็ แตกครับ แล้วตอนวันนี้ผมก็ ต่อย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 ครับแล้วใช้ skill 1ใช้ skill 2ครับ แล้วไปเลย ไปลากมอนตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมโอเค นะตอนนี้ก็ไปเลย ซึ่ง เสียงไมค์คลิปที่แล้วนะมันก็เลยกากเพราะว่า ผมพูดในไมค์แบบ ใกล้เกินนะโอเค คลิปนี้ก็เลย เสียงดีๆนะ นะ ก็ตีไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ ใช้หมัดคอมเมด อะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ โอเค ก็โจมตีไปเลย ไปครับ โจมตีไป ใช้ skill 1 skill 2ครับตีตีตีแล้วก็ให้ FC ตีเองนะ โอเคซึ่งตอนฟาร์มก็ น่าเบื่อนะครับโอเคแต่เราก็จะพากนะโอเคไปเลย โอ้โหใช้ skill 1 skill 2นะครับเราจะมานี้ปุ๊บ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 โอ้โหเผลอตีแตกไปนะครับ จะมานี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะว่า FC เวลเท่าไหร่ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะ เวล201หรือว่า203หรือว่า202เนี่ยจำไม่ได้นะขอโทษด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ฟาร์มไปเลยจึ๊บจึ๊บชึบชึบ โอเคครับก็ FC ก็น่าจะตีตัวเยอะแล้วนะก็น่าจะใกล้ ได้เวลแล้วนะ ก็ใกล้จะอัพขึ้นเวลแล้ว แล้วตอนที่ FC เนี่ย ผมหยุดนิ่งเพราะว่า คนที่พิมพ์ว่ามีคนไทยไหมเนี่ย พอเห็นแล้วก็บอกว่า ไหน ก็คือน่าจะถามว่าอยู่ไหนนะแล้ว FC ผมก็เลยนิ่งเพราะว่าพิมพ์คำว่าเกาะคุกนะครับโอเค ซึ่งเราก็ ใช้หมัด comeback มั้ง พูด ผิดขออภัยด้วยนะครับโอเคเราก็ ตีไปเลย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 โอเค เดี๋ยวผมขอ ข้ามไปตอนที่ ผมกับ FC นะ จะ ไปเล่น เบสบอลกันนะครับโอเค คลิปนี้มีเซอร์ไพรส์เล่นเบสบอลด้วยซึ่งผมเล่นโคตรกากเลยนะโอเค ครับซึ่งตอนนี้ผมก็เข้ามาในเบสบอลเรียบร้อยนะ ก็ล้อเล่นนะครับ โอเคนี่ก็ FC แบบ แต่งเสื้อเหมือนผมเลยนะ นี่ชุดขาว ชุดดำแดงนะ ซึ่ง ผมว่าผมจะ ทำเสื้อ ใน Roblox นะแต่ น่าจะนานอยู่นะเพราะว่า ผมกำลังเล่นเกมบิงโกนะที่มันจะได้ Robux ฟรีนะซึ่งตอนนี้ผมก็สะสมเพชรไปแล้ว154ผลไม่ใช่154เพชรหรือว่า153เนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับ โอเค นะ เราไปกันเลย ซึ่งผมก็พิมพ์กับ FC ว่าเล่นสองครั้งนะครับ เพราะว่า มันก็ดึกแล้วนะ ประมาณไหนก็ไม่รู้ ผมลืม โอเคนะ คนดู FC ก็น่าจะเล่นเบสบอลตึงกันหมดนะ นี่ครับ ตีกันแบบโคตรแรง โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้บอลจะมาทางไหน บอลจะมาไหม ปุ๊บ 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 เขาตีกันแบบไม่เฉียงเลย จังหวะนี้ปุ๊บ โอ้ย ยังโหดครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ โอเค ตอนนี้เราก็เลือกโหมดคลาสสิกนะ เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ โอเค ซึ่งตาที่แล้วนะ ผมลืมกดใช้สกิลล่องหนนะ โอเค กดใช้สกิลล่องหนก่อน ผมก็มาโดดเด้งดึงนะ จริงๆมันเป็นโดดเห็ดอะแต่ว่ามันคล้ายกับเด้งดึงเลย แบบเดียวกัน ซึ่งตอนนี้นะ ผมก็โดดเล่นนะ แล้วจังหวะนี้บอลจะมาหาผมหรือไม่ มาดูกันเลย ซึ่งผมก็กดล่องหนนะ เพราะว่าผมตีบอลไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็เลยเอาล่องหนมานะครับ ไปแล้วตอนนี้ ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ผมตาย ผมจะตายนะ ดูนะช็อตเนี้ย อึ๊บ แล้วมาปุ๊บ ลืมไปเลย ว่าเราก็สามารถตีบอลได้ แล้วช็อตหน้าอีกผมก็จะลืมนะ แต่ช็อตหน้าบอกเลยว่าผมโหดกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าผมสกิลโล่ โอเค นะครับ แล้วผมจะกระซิบทำไมเนี่ย โอเคเราไปกันต่อ โอเค ปรับคลาสสิก ไม่ใช่ ปรับอะไรวะ อะ คนดูตาย แตก ไม่ใช่คนดูดิ FC ที่ผมมาช่วยฟาร์มนะ โอเค ตีบอลไปเลย อย่าฆ่าคนสักคน แต่ผมฆ่าไปแล้วหนึ่งคน โอเคครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง โอ้โห ส่งบอลมาไหม บอลมาไหมครับ โอ้โห โดดสูงมาก แล้วก็ปุ่ม ปุ่ม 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 ตีไปทีนึง ตีไปอีกที แล้วก็ตีไปอีกที แล้วก็ตีไปอีกที ตี ตี โอเค ไปกันเลย ตี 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 โอ้โห ลืมอีกแล้ว โอเคนะ โอเคก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว